One, two, three, come on!
Come on, come on.
หนองใหญ่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะคะผู้ชายคนนึงเขาก็อยู่กันมีภรรยาแล้วก็มีลูกลูกยังเด็กๆอยู่เลยนะคะก็นอนหลับกันเป็นเวลาประมาณสักตีสองครึ่งอยู่ๆได้ยินเสียงค่ะพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าเห็นช้างป่าอยู่หน้าตัวเองอะในห้องนอนอะ
ครับ ครับ
ตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงดีจะจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทันแล้วสุดท้ายค่ะปลุกภรรยากับลูกแล้วก็ต้องถีบประตูสังกะสีหลังบ้านอะหนีตายออกไปนะเพราะช้างป่าบุกบ้าน
นั่นรื้อรื้อเสื้อผ้าเขาลงดูดู ดูดู โอ้โห
ใส่ด้วยเหรอ โอ้ ใส่ได้ไหมน่ะ ใส่ได้แล้ว
นี่ขนาดอยู่ใน เราอยู่ในในเขาเรียกอะไรนะ ไม่ป่าแล้วนะ ในตัวหมู่บ้านแล้วนะเนี่ย
เนี่ยผู้ประสบเหตุเขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเองแล้วก็ยังมีกระจายมีอารมณ์ขันนะเนาะเพราะว่าช้างเนี่ยคือหลังจากที่มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วใช่ไหมคะมันก็เดินไปตรงราวตาก
ครับ
ทำอะไรเสื้อผ้าเขานะ
ผ้า แล้วก็เหมือนไปแบบเอางวงคุ้ยเสื้อผ้าที่เขาตากเอาไว้เล่น
นี่ไง
ก็ถามบอกนั่นนั่นรื้อเสื้อผ้าลงมาอีกจะใส่ได้ไหมนั่นน่ะจะใส่กับเขาด้วยเหรอ
รื้อเสื้อผ้าเขาลงดู ดู
เออเอาเป็นช้างป่านะคะที่บุกเข้ามาในบ้านไม่มีเลขที่อยู่ในสวนยางค่ะ นายอนุวัฒน์พรหมมากับภรรยาเล่าบอกว่าโอ้โหผมตกใจมากเพราะว่าจุดที่เขายืนอยู่กับช้างเนี่ย
ครับ
ห่างกันแค่สองช่วงแขนนะคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยเข้าไปถึงที่นอนเลย
อืมแล้ว
กลัวไม่ตื่นที่กลัวน้องเอ็มไม่ตื่น
แล้วออกทางไหนนะครับตอนตอนที่ช้างบุกเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องไปหัวนอนหน่อย
ออกลงข้างหลัง พังไอ้ตรงนู้นออกไป
อ๋อพังพังนู้นเนาะ
ใช่
ออกไปแล้วก็หนีออกไปแล้วทีนี้หนีออกไปไหนครับเนี่ย
ก็ออกไปบ้านบ้านที่เล็ก
อ๋อไปอยู่บ้านที่เล็กเนาะไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ใช่
แล้วเขาก็ยังอยู่ในในนี้อยู่หรือ
ก็พอพังออกไปเสียงดังไหมเขาก็
นะฮะ
ออก ถอยออก
แม่ลูก
สามคนพ่อแม่ลูกตา
หอบกันเลยหอบ
ตาจ้องตาช้างเลยอ่ะแล้วจะให้เราถ่ายวิดีโอก็ไม่ทันแล้ว
ประมาณประมาณ ใกล้ขนาดไหนครับตอนที่เจอช้างอ่ะประมาณ
ถ้าความใกล้อะนะแค่นี้เองมั้งเนี่ย
แค่นี้กับกับลูกอะนะ
ก็เนี่ยกับน้องโม่เนี่ย
ประมาณ
คือใกล้มากจริงๆเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะที่เขารู้ตัวว่าช้างป่ามาเพราะว่าหมาที่เขาเลี้ยงไว้มันเห่าเสียงดังรอบบ้านเลย
ครับ
ตอนนั้นนายเอ่อนายอนุวัฒน์เนี่ยรู้เลยว่าช้างป่ามาแน่หยิบมือถือจะโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วค่ะไม่ทันเพราะช้างอ่ะมันพังรั้วไม้ไผ่เข้ามาถึงในครัวแล้วเดินตรงมาหาเขาที่ที่นอนอ่ะตรงห้องนอนเขาเลยก็เลยตัดสินใจอย่างที่เขาชี้ให้ดูนะคะถีบสังกะสีด้านหลังแล้วก็พังประตูออกมาเขาบอกเนี่ยโดนสังกะสีบาดที่ท้องกับที่ขาด้วยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งเขาบอกช้างป่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตากันหรอกนะ มันจะอยู่ที่สวนยางละแวกเนี้ยอยู่ตัวเดียวด้วย แล้วก็ชอบเข้าบ้านคนมาหาของกินค่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านก็เพิ่งจะเจอไปเหมือนกัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวผลักดันมันกลับเข้าป่าอยู่นะคะ
ครับ แต่ชาวบ้านบอกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยดุร้าย
อืม
ส่วนมากมันก็จะมาเยี่ยมเยี่ยมเยียนเยียนอ่าแล้วก็
แต่มาถึงหน้าเตียงเลยนะคุณ
คือถ้าถ้าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไม่รู้เจ้าหน้าที่จะมาทันหรือเปล่าก็ต้องหลบก่อนก็ต้องออกก่อน
ใช่